นางชุลีพรเตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดร่วมกับธนาคารเลือดโรงพยาบาลตราดแล้วก็โรงเรียนตราดตะการคุณค่ะออกหน่วยรับบริจาคโลหิตภายใต้โครงการบริจาคโลหิต เก้าสิบ พรรษา เก้าสิบ ล้านซีซีถวายราชสดุดีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนตราดตระการคุณ โดยมีคณะครูนักเรียนจำนวนมากมาเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับการออกรับบริจาคโลหิตในครั้งนี้นะคะก็เป็นการเปิดโอกาสให้คณะครูนักเรียนและประชาชนเข้าร่วมบริจาคโลหิตซึ่งจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องใช้โลหิตในการรักษาโดยมีผู้มาแสดงความจำนงบริจาคจำนวนหนึ่งร้อยสิบหกคนผ่านการคัดกรองจำนวนห้าสิบเจ็ดคนได้โลหิต สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ ซีซี สำหรับการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตครั้งถัดไปก็จะกำหนดจัดขึ้นในวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายนซึ่งตรงกับวันผู้บริจาคโลหิตโลกนะคะจะออกรับบริจาคโลหิตที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดด้วยค่ะ ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่อุโบสถวัดสุวรรณมงคลตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราด นายชำนาญวิเตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดร่วมกับคณะสงฆ์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธสุวรรณมงคลหลวงพ่อทองซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดตราดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสำหรับพระพุทธสุวรรณมงคลหรือว่าหลวงพ่อทองนะคะ เป็นพระพุทธรูปนั่งศิลปะในสมัยพระเจ้าอู่ทองสร้างด้วยเนื้อโลหะโดยสมเด็จเจ้านวลซึ่งเป็นญาติกับปัชญาปัชชาที่เป็นเจ้าอาวาสในสมัยนั้นเป็นผู้อัญเชิญมาจากวัดสังกัจจายธนบุรีเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะงดงามค่ะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ว่าพระพุทธสุวรรณมงคลและวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่แท่นพระประธานและทรงยกฉัตรพระพุทธสุวรรณมงคลค่ะ